สวัสดีครับผมโค้ชยุทธนายหน้าดี ดอทคอม วันนี้ผมจะพาตัวแทนนายหน้าประกันวินาศภัยทุกท่านนะครับไปดูวิธีการจองอบรมต่ออายุบัตรนายหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรนายหน้าวินาศภัยหรือนายหน้าประกันชีวิตนะครับซึ่งเราจะต้องอบรมต่ออายุบัตรทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่ออายุบัตรครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สี่นะครับซึ่งจะเป็นการจองอบรมออนไลน์ผ่านหน้าเว็บไซต์ของทางบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการจองอบรมผ่านหน้าเว็บไซต์ของทางบริษัทนะครับว่ามีวิธีการขั้นตอนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ครับสมาชิกสามารถเข้าได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับพิมพ์ใน Google นะครับนายหน้าดี ดอทคอม นะครับหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนะครับที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเมื่อเข้ามาหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับให้เลื่อนตรงเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับตรงเมนูนะครับตารางอบรมนะครับตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปนะครับครับระบบจะพามาที่เว็บไซต์หลักของทางบริษัทศรีกรุงนะครับเราก็เลื่อนมาสังเกตตรงเมนูด้านข้างนะครับจะมีบริการด้านนายหน้าชีวิตนะครับหรือว่านายหน้าวินาศภัยนะครับ นะครับวันนี้จะพาไปชมนะครับการ จองอบรมต่ออายุบัตรนายหน้าวินาศภัยนะครับแล้วก็คลิกที่เมนูตรงนี้นะครับ ครับเมื่อคลิกมาแล้วนะครับเราก็อ่านระเบียบปฏิบัติสำหรับผู้เข้าอบรมนะครับ นะครับเลื่อนลงไปก็จะมีการอบรมต่ออายุบัตรนายหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับของ สาขาที่เปิดแล้วก็วันที่ที่ทำการเปิดนะครับเราก็เลื่อนดูนะครับ อ่าครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับจนถึงครั้งที่สี่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะอธิบาย ค่าใช้จ่ายในการอบรมนะครับ เมื่อเราเลือกสาขาและวันที่อบรมได้แล้วนะครับอย่าง รอบนี้ผมจะแสดงตัวอย่างนะครับการจองอบรมต่ออายุบัตรนายหน้าครั้งที่สามนะครับของปีสองห้าหกสี่นะครับสาขาที่เลือกนะครับสาขาจามจุรีวันที่ยี่สิบมีนาคมนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนไปจองข้างล่างนะครับ ผมก็จะคลิกตรงนะครับจองอบรมออนไลน์ได้ที่นี่นะครับ ครับเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเราก็อ่านระเบียบต่างๆนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับกดตกลงนะครับ กดตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เราก็ เป็นสมาชิกศรีกรุงแล้วก็กดตรงสมาชิกศรีกรุงแล้วก็ป้อนรหัสนะครับ ป้อนรหัสเป็นตัวเลขนะครับ เมื่อป้อนรหัสเสร็จก็มาคลิกตรงประเภทสมาชิก เอ เอ็ม นะครับ แล้วระบบนะครับก็จะดึงฐานข้อมูลของสมาชิกขึ้นมานะครับ อ่านะครับอันนี้ข้อมูลฐานข้อมูลของสมาชิกนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับเลือกหัวข้อ อบรมนะครับอันนี้เมื่อกี้ที่เราเลือกก็คือจะเป็นการต่ออายุ บัตรนายหน้าครั้งที่สามนะครับปีสองห้าหกสี่นะครับ อ่าอันนี้เขาจะถามว่าขยายเวลามาไหมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขยายมานะครับ ตกลงนะครับ อันนี้มาเลือกสาขานะครับ อันนี้ผมจะจองที่จามจุรีนะครับ สาขาจามจุรี แล้วก็เลือกวันที่นะครับ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ เมื่อเลือกสถานที่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะระบุนะครับจำนวนที่เปิดรับนะครับ แล้วก็มีผู้สมัครไปแล้วนะครับ อ่าอันนี้ยังไม่เต็มนะครับ เราก็สามารถจองได้นะครับ กดทำการบันทึกนะครับ กดตกลงนะครับ แล้วระบบก็จะพามาหน้าชำระเงินนะครับ ชำระเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของผู้จองอบรมนะครับ กดชำระเงินนะครับ คลิกตรงเมนูชำระเงินนะครับ นะครับ ตรงนี้การชำระเงินนะครับ เราสามารถชำระเงินด้วยบัตร เอ ที เอ็ม แบบเดบิตได้นะครับ บัตร เอ ที เอ็ม แบบเดบิตนะครับ ก็สามารถชำระได้ ผมก็คลิกตรง วีซ่านะครับ รอระบบสักครู่นะครับ ครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกประเภทบัตรของเรานะครับ แล้วก็ป้อนหมายเลขนะครับ อ่า เมื่อป้อนเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็จะ ถามรหัสด้านหลังบัตรนะครับ สามตัวนะครับ แล้วก็ป้อนวันที่หมดอายุของบัตรเครดิตนะครับ เลือกเดือนนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเจ้าของบัตรนะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า แล้วก็มาเลือกประเภทของแบงก์ของธนาคารนะครับ ว่าเป็นบัตรของธนาคารอะไรนะครับ แล้วก็เหตุผลนะครับ ก็ สัมมนาก็พิมพ์คำว่าสัมมนาก็ได้นะครับ ก็ กดตรง Pay Now ตรงนี้นะครับ ครับทีนี้แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วก็ยอดเงินที่ต้องชำระนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Continue นะครับ ครับ ทีนี้ระบบก็จะพามาตรงนี้นะครับ ก็จะมีต้องส่งรหัส โอ ที พี ไปที่มือถือของเจ้าของบัตรนะครับ ตรงนี้แล้วก็กดปุ่ม Request โอ ที พี นะครับ ครับ แล้วเราก็นำรหัส โอ ที พี ที่ส่งเข้า เอส เอ็ม เอส ทางมือถือมาป้อนนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ครับ มาถึงตรงนี้ขั้นตอนการชำระเงินก็ เรียบร้อยนะครับ ครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ขั้นตอนการชำระเงินการจองอบรมต่ออายุบัตรนายหน้าแบบออนไลน์ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปลองเช็คที่อีเมลนะครับ ว่าจะมีข้อความการจองอบรมไปที่อีเมลไหมนะครับ ครับ หลังจากที่เราจองอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกลับมาเช็คที่อีเมลของเราได้นะครับ จะมีข้อความแจ้งเตือนมาที่อีเมลนะครับ ทางระบบจะส่งข้อความนะครับ แจ้งมาที่อีเมลว่า ท่านได้ทำการจองอบรมต่ออายุบัตรนายหน้า วินาศภัยนะครับ ครั้งที่เท่าไหร่ของปีเท่าไหร่รายละเอียดจะแจ้งมาที่อีเมลนะครับ แล้วก็จะมีประกาศรายชื่ออบรมล่วงหน้าก่อนเข้าอบรม สิบห้า วันนะครับ แล้วก็ เจ็ด วันนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ของทางบริษัทศรีกรุงนะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจนายหน้าสัมพันธ์นะครับผม ครับวิธีการจองอบรมต่ออายุบัตรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอฝากพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามช่องนายหน้าดี ดอทคอม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ